อันนี้เป็นบริเวณข้างหน้าที่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ อาร์เตนดูมาลตีเนาะนี่นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นทางเข้า ที่เวลาคนมาเยี่ยมเขาก็จะไปทางนู้นนะคะ ส่วนพวกอ่าคนมาทำงานนะคะเขาก็จะเข้าฝั่งนี้นะคะ จะมีสองประตูเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ทิ้งเอ่อที่ทิ้ง <laughs> จะพูดตกเขมรเป็นที่ทิ้งถังขยะนะคะ นู่นสองสองลังนู่นนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย ไอ้เล็กๆนี่ก็จะคือที่ทิ้งอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ จอดฟรีนะจ๊ะ มีกลับมารับแล้ว <laughs> กระโดด ตอนนี้เราอยู่เบาเฮานะคะเพื่อนๆค่ะ มาซื้อไม้เนาะ นี่ เพราะว่าที่บ้านนะคะ จะซ่อมซ่อมใหม่เนาะ เราต้องตัดเองนะคะ เอาไม้มาแล้วก็ตัดวัดเอง อันนี้จะเป็นโกดังเขานะคะ เอารถ เอารถมาเอา เพราะว่าหลังบ้านนะคะไม้มันผุเนาะ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็ สังกะสีนะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่นะไม่กลับไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์อยู่ตรงโน้น มิวเพิ่งเลิกงานมา หิวข้าวมากเลย <laughs> มิกะไปรับ แต่ Onko mahtuu?
Kolmesataa mahtuu autoon, joo.
ทีนี้ต้องจัดการเองหมดนะคะ อิเซปาลเวลเรา อืม อันตามุดเลยเลย มิสไลตา
Saa ottaa ihan pistää vaan
Tässä. ตอนนี้นะจ๊ะของมาส่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาแค่สองลังนะคะ อีกลังนึงน่าจะวันจันทร์นะคะ อันนี้คือมีส่งมาจาก บริษัท ดี เอช แอล นะคะ สามวันถึงฟินแลนด์เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ มายังไม่ครบนะคะเนี่ย เพราะว่า แฟลตที่ไทยเนาะมีปัญหานะคะ มันก็เลยช้านะคะ ก็เลยได้ของมาแค่นี้ก็เลยเออขี้เกียจรอนะ อันนี้ก็จะมีขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วนะคะ ไส้เค็มเนาะขายก้อนนะคะ ก้อนละหนึ่งยูโรจุดสองห้านะคะ แล้วก็จะมีพวกแมลงทอดอะไรเงี้ย เป็นจิ้งหรีดทอดของ จิ้งหรีดทอด อ่าดักแด้ทอด พวกสดิ้ง พวกจิกโกรงจิโป่มอะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว แล้วก็จะมี อ่าปลาร้าปลากระดีนะคะ นี่เป็นถุงแบบนี้เนาะ ปลาร้าปลากระดีจะบอกว่าอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ก็มีคนจองเกือบหมดแล้ว แล้วก็ มีโรตีสายไหมนะจ๊ะนี่แพ็คเขาแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซื้อมาเนาะอันนี้ก็คือห้าร้อยกรัมนะคะ ก็จะมีแป้งให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น แป้งแบบนี้นะ นี่นะคะ ก็สั่งมาประมาณห้าสิบชุดนะคะ ยังไม่ได้โพสต์เลย เดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละจะเริ่มโพสต์แล้วก็วันจันทร์ก็จะแพ็คของนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้มาออกกำลังกายนะคะ เพื่อนค่ะอยู่ข้างบนเนาะนี่ วันนี้เล่นขานะคะ แล้วก็จะเล่นหน้าท้องหน่อยนึงเนาะ ไม่ได้ออกนานแบบเหนื่อยมากเลยอะ <laughs> ซื้อตู้เย็นมาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะโน่นเขาเอามาส่งแล้ว มันลดราคานะคะ ตู้เย็น ยูอยากได้อันใหญ่แต่ ถ้าถ้าเอาอันใหญ่มาเราต้องทำครัวใหม่หมดเลยนะคะ ตั้งสามพันยูโรอ่ะ ก็เลยเออ save เงินดีกว่า ซื้ออันเล็กมาเหมือนเดิม เนี่ยนี่นะจ๊ะ ตู้เย็น ตอนนี้มิกะนะคะ มาทำงานอีกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เรากำลังจะทาอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ตอนนี้ทาสีเนาะ แล้วก็ใส่หลังคาใหม่นะคะ หลังหลังคาเก่านะคะ มันมันพังนะคะ มันผุแล้วเนาะ นี่นะคะ ดูสภาพต้องปิด เพิ่งตื่นนอนเนาะ เลิกงานมาแบบง่วงนอนมากเลย ก็คือไปไปงีบนิดนึงนะคะ ดู นี่เห็นไหมอันเก่านะคะ มันผุแล้วเนาะ มันพังแล้วนะ ว่าหลายปีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เจ้าของคนเก่านะคะ นี่เนี่ย ก็เลยไปซื้อมา สั่งมาจากต็อกมันนี่นะคะ เขาเอามาส่งโน่นอยู่หลังบ้านตรงนู้น อันนี้ตู้เย็นใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบยูโรแต่มันลดราคาเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าเนาะ นี่ก็เหมือนอันเดิมนั่นแหละ อันเก่านะคะ คล้ายๆกันเนาะ นี่ เพราะว่าตู้เย็นเก่าหมิวจะเอาไว้ใส่ของเฉพาะของที่ หมิวนะคะ สั่งมาจากไทยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่เฉพาะอาหาร ที่เราเอาไว้กินนะคะ ก็จะแยกกันเนาะ จะให้ดูข้างล่าง เอ้ายังแกะไม่ได้เลย หมิวอุตส่าห์แกะเนาะ <laughs> ลืม ลืมเอาเทปออก ซื้อมาจากเวรโกเก้าปะนะคะ ที่ไร่เซียวเนาะ เตาอบก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ได้ไม่นานสั่งมาเหมือนกัน เปลี่ยนเอาอันเก่าทิ้ง จะเปิดให้ดูแทนแทนแทน กล้องไม่โฟกัสเลยจ้า นี่ แต่อันเนี้ยมันมีช่องเยอะกว่าอันเก่านะคะเพื่อนๆค่ะ ช่องใส่แช่แข็งอ่ะ อันเก่า มีไม่เยอะ มีไม่ หนึ่ง สอง มีสาม มันใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่า อันเก่า เพราะว่าเวลาหนูสั่งของมานะคะ หนูก็ใส่ของเต็มเลย นี่ไส้กรอกมาถึงแล้วนะคะ หมิวชอบสั่งเจ้านี้นะคะ เพราะว่าลูกมันเม็ดเล็กๆเหมือนที่ไทยเนาะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็สั่งมาสองแพ็ค แพ็คละสิบยูโรนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ ไส้กรอกนะ ไทยมาลายเน้นมักกะระนะคะ นี่ แพ็คละสิบยูโรเนาะ หมิวก็จะเอาเข้าเตาอบเลย เดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้แหละ วันนี้น่าจะ วันนี้เลทแล้วนะคะ เกือบสามทุ่มแล้วเนาะก็ อิ่มมากเลยวันนี้ ผัด ผัดมาม่ากินกับข้าวอ่ะ
En mä tiedä.
เอา ไปแล้ว ป้าอะไรอ่ะ นมผึ้งเข้าแล้วนะจ๊ะ นมผึ้งนะคะนี่ นมผึ้งนะคะ Royal Jelly นะจ๊ะ มาจากออสเตรเลียโดยตรงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ก็สามร้อยหกสิบห้าเม็ดนะคะ ขายอยู่ในฟินแลนด์นะ หกสิบห้ายูโรส่งฟรีนะจ๊ะ นี่ก็คือ นี่เลยฉลากใหม่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเลิกงานแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้ของมาส่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ตอนนี้บ้านแบบรกมากเลยนะเพราะว่าเต็มไปด้วย ลัง ประมาณเก้าลังนะคะดูนี่ ประมาณเก้าลังส่ง ของบริษัทนี่เลยนะคะ ดี เอช แอล นะจ๊ะ นี่นะคะเพื่อนๆมีอยู่ข้างในด้วยนะคะแต่บ้านรกมาก <laughs> อันนี้เป็นกลอยนะคะเพื่อนๆค่ะกลอยสดเนาะสั่งมาจากบ้านเรานะคะ นี่ สั่งมาจากบ้านเรามีขายที่ฟินแลนด์โลละยี่สิบนะคะกลอยข้าวเหนียวอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้า ช่องแช่แข็งช่องฟิต มีอันนี้สวยมากเลยรอบนี้ อืม พริกทอดแม่อีพิมพ์นะคะเพื่อนๆค่ะมิวเอามาขายในฟินแลนด์เนาะก็เพิ่งมาถึงนะคะนี่เป็นอ่าฉลากใหม่นะคะ นี่โฉมใหม่นะจ๊ะนี่เป็นไข่เค็มคางกุ้งก็คือขายแค่ห่อละห้ายูโรนะคะในฟินแลนด์เนาะ นี่นะคะแล้วก็รสลาบนะคะ อันนี้จะเป็นรสต้มยำ นี่อันนี้ห่อเล็กหนึ่งร้อยกรัมนะ รสลาบ รสต้มยำนะคะอยู่ข้างล่างเนาะ นี่อันนี้ อันนี้เป็นรส original นะคะตอนนี้ สี่ทุ่มกว่าแล้วนะหมิวเพิ่งเลิกงานมาสามทุ่มนะคะหมิวก็มาแกะของต่อเลยเนาะ อันเนี้ย อันนี้จะเป็นห่อเล็กเลยนะคะประมาณ แปดสิบ แปดสิบห่อนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห่อใหญ่นะคะห่อ ห้าร้อยกรัมนะคะหมิวอันนี้เป็นโฉมใหม่เหมือนกันรสต้มยำ รส กากหมูต้มยำนะคะแล้วก็ รสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้มยำ นะจ๊ะแล้วจะมีนี่เลย กากหมูต้มยำนะคะนี่ที่ฟินแลนด์แบบขายห่อละยี่สิบยูโรนะคะห่อใหญ่เนาะห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นอ่ากระยาศาสตร์นะคะแม่ประชิดนะคะสั่งมาจากอ่าประโคนชัยเนาะ หนูสั่งมาประมาณยี่สิบแพ็คนะคะยังไม่รู้เลยว่าจะขาย ห่อเท่าไหร่น่าจะประมาณ เจ็ดยูโรอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ขายไปสามห่อแบบเนี้ยยี่สิบยูโรอะไรเงี้ยนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นหอยดองนะคะ นี่หอยดองนะคะห้าร้อยกรัมขายอยู่ที่สิบห้ายูโรขวดละสิบห้ายูโรนะคะที่ฟินแลนด์เนาะ ของเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะแล้วก็มีกุ้งจ่อมด้วยนะคะของแม่ประชิดนะคะยี่ห้อเดียวกันกุ้งจ่อมกับปลาจ่อมนะคะ ขาย กุ้งจ่อมกับปลาจ่อมก็ขายกระปุกละสิบยูโรนะคะไม่ได้ขายแพงมากหมิวขายแบบเน้นเน้นขายออกนะคะ นี่เลยนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ ขนมข้าวโพดนะคะ สั่งมาอันนี้ก็คือแพ็คหนึ่งนะคะ ได้หกห่อก็ประมาณเก้ายูโรนะคะหมิวขายเนาะ อันนี้ก็คือเก้ายูโรนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงกวนเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย นี่หมิวก็จะขายประมาณสามแพ็คสิบหรือว่าสี่แพ็คสิบเดี๋ยวมาคำนวณราคาอีกทีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้ทางชิปปิ้งนะคะ เขาทำอ่าฉลากให้เนาะ เป็นมะม่วงไม่ตกทรายนะคะ สั่งมามือเหี่ยวมากเลย <laughs> อันนี้เป็นนะคะจับแซบนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนแรกหมิวสั่งมารอบก่อนนู่น ตอนนี้ของยังไม่ได้เลยนะคะ ติดอยู่ที่วันตาเนาะ อ่า เฟดเด็กนะคะ มีปัญหานิดนึงนะคะ มันก็เลยไม่ยอมมาส่ง ก็คือเสียไปเลยสองร้อย สองร้อยห่อแบบนี้นะคะ ไม่มาส่งนะคะ นี่ก็เลยสั่งมาใหม่ประมาณห้าสิบห่อเนาะ หมิวชอบกินมากเลยนะ พวกก๋วยจั๊บแบบเนี้ย ก็เลยจะเอามาขายด้วยนะคะ จะขายประมาณสามห่อสิบอะไรเงี้ยเออ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเนี่ยไหนวะ อันนี้เป็นแซบอิหลีสุกี้เด้อนี่นะคะ ที่ดังใน TikTok นะคะ ดังใน TikTok เนาะนี่ แล้วก็มีแอออะไรวะข้าวปุ้นซาวอะไหนดอกหาก่อน อันนี้จะเอามาไว้กินตัวเองนะ แต่ถ้ามีคนอยากได้ก็จะขายให้ อันนี้เป็นแซบอีหลีข้าวปุ้นซาว <laughs> นี่นะคะ อืม นี่ ก็จะมีเครื่องปรุงให้ก๋วยจั๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ เป็นไส้ฟักเนาะ แล้วก็จะมีไส้ฟัก ไส้เค็มกับไส้ถั่วนะคะหมิวขายก้อนหนึ่งนะคะ เนี่ยก้อนขนาดนี้นะคะหนึ่งยูโรจุดสองห้านะคะหนึ่งยูโรจุดสองห้าเซนเนาะ ขายก้อนหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ เอามารอบที่แล้วหกร้อยก้อนนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ รอบนี้ก็สั่งมาหกร้อยก้อนเหมือนกันหมิวยังไม่ได้โพสต์นะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมดูของก่อนเนาะว่าเออ มันเป็นยังไงนะคะ เช็คของก่อนนะว่าเออมันเสียหายไหมมันพังไหมมันอะไรเงี้ย นี่
That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la.